วันนะคะแล้วก็แฟรงค์นะคะถือว่าแห้วการประกันตัวอีกรอบหนึ่งนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเป็นเพราะว่าศาลชี้นะคะไม่มีเหตุเปลี่ยนคำสั่งขณะที่อาการของตะวันนะคะมีการโพสต์ Facebook ออกมานะคะว่าปัจจุบันเนี่ยเพลียมากไม่มีแรงแล้วแล้วก็ปฏิเสธการรักษาไม่รับสารน้ำที่มีน้ำตาลแล้วก็เกลือแร่ด้วยค่ะตอนนี้
ก็นะครับภายหลังจากที่ทางศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับมีการเปิดเผยว่าทนายความได้ยื่นประกันตัวตะวันแฟรงค์ต่อศาลอาญาอีกครั้งในคดีมาตรา 116 นะครับโดยหลักทรัพย์จากกองทุนราษฎรประสงค์คนละ 150,000 บาทพร้อมกับเสนอให้ศาลแต่งตั้งพ่อของตะวันซึ่งเป็นนายจ้างของแฟรงค์ด้วยนั้นเป็นผู้กำกับดูแลทั้งสองคนนะครับปัจจุบันตะวันและแฟรงค์อยู่ระหว่างการถูกฝากขังผลัดที่ 4 ซึ่งศาลอนุญาตให้ฝากขังได้อีก 12 วันโดยวันนี้ครับเป็นการถูกคุมขังเข้าสู่วันที่ 38 แล้วขณะที่สภาพร่างกายทั้งสองน่าเป็นห่วงมากครับจากการอดอาหารและจำกัดน้ำประท้วงโดยปัจจุบันตะวันอยู่ที่โรงพยาบาลมหาธรรมศาสตร์นะครับส่วนแฟรงค์เนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ครับพวกเขาอดอาหารประท้วงตั้งแต่วันแรกที่ถูกคุมขังตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับล่าสุดเองทางศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนมีการเปิดเผยเมื่อเวลาเที่ยง 30 นาทีนะครับว่าศาลอาญาเนี่ยมีคำสั่งยกคำร้องประกันตัวทั้งสองคนโดยให้เหตุผลดังนี้ครับว่าพิเคราะห์คำร้องประกอบขอปล่อยตัวชั่วคราวแล้วเห็นว่าศาลได้ระบุโดยชัดเจนแล้วว่าไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวไว้ชัดแจ้งแล้วตามคำร้องเนี่ยไม่ปรากฏเหตุอื่นที่เปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมได้นะครับ
ขณะที่ Facebook นะคะตะวันทานตะวันของนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์นะคะหรือว่าน้องตะวันก็ได้มีการโพสต์บันทึกเยี่ยมตะวันที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาโดยระบุว่าเพลียมากไม่มีแรงแล้วค่ะโพแทสเซียมนะคะเหลือแค่ 3.1 ค่าน้ำตาลในเลือดนะคะ 53 ค่ะปกติค่าน้ำตาลในเลือดเนี่ยถ้าปกติประมาณเท่าไหร่คุณก้อง 100 นึงเนาะ
ก็คือ 100 ครับอย่าให้เกินฮะถ้าเกินคือเป็นภาวะเรื่องน้ำตาล
100 อย่าให้ เห มือนคุณพ่อดิฉันเบาหวานแต่อันเนี้ยนะค่าน้ำตาลในเลือดนะคะเหลือแค่
เบาหวาน
53 ค่ะเมื่อวานตะวันก็เซ็นปฏิเสธการรักษาไม่รับสารที่มีน้ำตาลและก็เกลือแร่ไม่ได้จิบน้ำหวานไม่ได้รับยาอะไรปฏิเสธการรักษาทุกอย่างตะวันบอกว่าหากหมดสติไปแล้วหมอโทรหาพ่อแม่ไม่อยากให้พ่อแม่ตัดสินใจที่จะให้หนูรับสารอะไรเลยส่วนบันทึกเยี่ยมแฟรงค์นะคะที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์วันที่ 21 เช่นเดียวกันได้มีการระบุเช่นกันว่าผมไม่คาดหวังกระบวนการยุติธรรมแล้วขอบคุณทุกคนข้างนอกครับ
นี่คือความคืบหน้าของแฟรงค์และตะวันนะครับ